ทำบุญที่วัดหนองกระทู้ ตำบลหนองบ่อ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นวัดที่มีบรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น สะอาด สวยงาม ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเคารพนับถือ พากันมากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ อาทิ หลวงพ่อโพแก้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่วัด พระประธานพระอุโบสถ พระโพธิสัตว์กวนอิม พระสิวลี ท้าวเวสสุวรรณ รูปหล่อเหมือนพระครูมงคลวิบูลย์กิจ หลวงพ่อจวน อดีตเจ้าอาวาสผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน นำพาชาวบ้านช่วยกันสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่วัด มาจนถึงทุกวันนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมาย ชมอุโบสถสองชั้นที่มีซุ้มบันไดทางขึ้นอุโบสถ ทำด้วยสแตนเลสที่สวยงาม และชมภาพกิจกรรมฝาผนังอันงดงามตระการตา ปัจจุบันมีพระครูสังฆรักษ์รังสรรค์สุรปัญโญ ศิษย์เอกหลวงพ่อจวนเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ได้สานต่อเจตนารมณ์ของหลวง